สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเราเตตยาเปิดดวงอ่ะ วันนี้เรามาดูกันซิว่า คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน นะบางคนแบบมีความสงสัยว่าเนี่ยมีองค์ไหนที่แบบคุ้มครองคุณอยู่บ้างในช่วงนี้ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนแบบรู้ว่ามีแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเนี้ยนะ เช่นเดิมนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน และท่านอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงนี้นะคะ โอเคไหม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks ให้กันได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคน ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคนด้วย คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน มาดูกันสิว่าคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนกันบ้างนะ ทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธินะ โฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่ถ้าคุณเชื่อ ให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ให้คุณปิดคลิปแล้วเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนขอ10ใบก่อนนะแม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน และพลังงานของคุณในตอนนี้ขอก่อน1ใบเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห พลังงานเปิดมาใบแรกเลย2ถ้วย ดีมาก ดีมาก พลังงานแห่งความรัก นะ พลังงานของคนที่มีความรัก พลังงานของคนที่มีความรักความเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีความเป็นกัลยาณมิตรต่อคนรอบข้างต่อคนรอบตัว พลังงานของคนที่พร้อมจะส่งมอบพลังงานดีๆ พลังงานของคนที่พร้อมจะส่งมอบความมีน้ำจิตน้ำใจ พลังงานของคนที่พร้อมจะส่งมอบเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นเสมอนะ แล้วตัวของคุณเนี่ยคือคุณเป็นคนโชคดีนะสองถ้วยเนี่ย คือตัวคุณก็ดีหรือว่าคนรอบตัวคุณก็ดีเนี่ยมันพร้อมอะ พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆมอบ ความมีน้ำจิตน้ำใจมอบนู่นมอบนี่ให้กันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีน้ำใจต่อกันนะเห็นไหมคุณก็เจอคนที่ดี คนเพื่อนของคุณก็เจอคุณที่เป็นแบบคนดีที่พร้อมที่จะมอบเรื่องราวแลกเปลี่ยนความดีอ่ะแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆให้กันอ่ะเนาะมันเป็นพลังงานของสองถ้วยพลังงานของกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงคนรอบตัว แฟนคู่ครองสิ่งดีที่พร้อมจะมีแบบให้ซึ่งกันและกันเห็นไหมพลังงานของการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันเนาะคุณก็พร้อมที่จะยื่นสิ่งดีให้ผู้อื่นผู้อื่นก็พร้อมที่จะยื่นสิ่งดีให้กับคุณเห็นไหมคือการแลกเปลี่ยนนะการให้ในสิ่งดีการมอบในสิ่งดีให้กันและกันสองถ้วยนะเป็นพลังงานดีนะพลังงานที่ดีอะคุณเป็นแบบนี้ไหมคุณเป็นคนแบบใจดีไหมคุณเป็นคนแบบชอบช่วยชอบให้ไหมแล้วคุณก็เจอคนแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าคนศีลเสมอกันนะคนที่แบบมีอะไรมันเหมือนกันชอบแบบใจดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะ พลังงานเลิศมากมาดูเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ คือคุณสงสัยอยู่เนี่ยว่าท่านเป็นใครใครปกครองปกปักรักษาคุณอยู่เนี่ยเป็นใครบ้างอะไรบ้างอันนี้ถ้าแบบเป็น Random นะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะเพราะฉะนั้นแล้วคือต้องมีหลากหลายอยู่แล้วอาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงก็ได้ด้วยนะพลังงานใบแรกเลยเปิดมาเป็น10เหรียญโอ้โห แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านคุณหลายๆคนเลยหลายๆคนที่พบคลิปนี้เลยในบ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านมีของดีในบ้านมีสิ่งดีมีองค์เทพมีเทวดามีเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรก็ช่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือโอ้มีทั้งหญิงทั้งชายเห็นไหม มีทั้งหญิงทั้งชายมาเป็นคู่มาเป็นคู่นะมาเป็นคู่พร้อมกับความพร้อมกับท่านที่จะมอบความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีให้กับคุณให้กับคนในครอบครัวของคุณนะบางบ้านก็อาจจะมาในรูปแบบของเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรประมาณนี้บางบ้านก็มาในรูปแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอย่างเนี้ยก็ได้คือมาเป็นคู่มีเป็นคู่แล้วดีแล้วดีนะแล้วเลิศนะบอกเลยนะ10เหรียญคือไพ่แห่งแบบมั่งคั่งร่ำรวยก็แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรก็ช่างที่อยู่บริเวณบ้านคุณเนี่ยเขาอยู่เป็นคู่นะเขาอยู่เป็นคู่ยกตัวอย่างแบบตายายอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคู่นะแล้วดีมากอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยทำให้บ้านคุณ หรือครอบครัวคุณเนี่ย คือมือขึ้นน่ะหยิบจับทำอะไรก็คือเจริญหยิบจับทำอะไรก็มั่งคั่งร่ำรวยอะไรประมาณนี้10เหรียญมาแล้วโอ้โหไพ่ดีมากใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่ โอราชินีถ้วยราชินีถ้วยไพ่ธาตุน้ำ เนาะ ใจดี ใจดีนะถ้าเป็นเจ้าแม่ถ้าเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่อะไรก็ช่างนะเป็นผู้หญิงที่ใจดี นะมันก็เหมือนกับว่าตัวคุณก็เป็นคนใจดีด้วยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านคุณก็เป็นผู้หญิงด้วยนะบางบ้านนะเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าแม่นะเป็นผู้หญิงเลยที่ใจดีนะไหนใครมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงบ้างเราจะไม่ระบุชื่อให้แบบเป็นระบุชัดเจนนะเพราะว่าโดยรวมเป็น Random ไงคือให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นสตรีเป็นเจ้าแม่เป็นพระแม่อะไรอย่างเงี้ยใจดี นะใจดีเลยนะความสุขความสมหวังความสำเร็จหลายๆคนเลยขอพรท่านบ่อยนะหลายๆคนมีการกราบไหว้การบูชาการขอพรการถวายน้ำอะไรอย่างเนี้ยนะโอ้ใจดีมากนะใจดีแล้วก็จะแบบช่วยเหลือคุณนะให้คุณแบบมีความสุขความสมหวังมีความอุดมสมบูรณ์ นะและท่านบอกเลยว่าพรที่คุณขอเอาไว้เนี่ยแน่นอนคุณย่อมได้นะคุณย่อมได้นะย่อมบังเกิดกับคุณโอ้โห The Hermit อันนี้เด่นชัดเลย พลังงานของฤาษีพ่อแก่ครูบาอาจารย์ใช่ไหมเนี่ยแสงสว่างนำทางนักบวชนักบุญผู้ปฏิบัติผู้อยู่ในศีลธรรม นี่คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆคนสงสัยเลยเนี่ยนะว่า มีอะไรบ้างมีใครบ้างนะอันนี้ระบุได้เลยนะ The Hermit พ่อปู่ พ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์นะหรืออาจจะเป็นพ่อปู่ต่างๆที่คุณเคารพศรัทธานับถือเห็นไหม The Hermit แสงสว่างแสงนำทางปัญญาญาณความรู้เซนส์สัมผัส โอ้โห ระดับเกจิอาจารย์อะไรประมาณนี้นะคือนำทางนำแสงสว่างนำปัญญาญาณนำความรู้นำเซนส์สัมผัสนำสัมผัสที่6นำญาณเขาเรียกว่า ลางสังหรณ์ที่แม่นยำเนาะการสัมผัสที่เป็นสัมผัสพิเศษสามารถหยั่งรู้โชคชะตาได้อะไรประมาณนี้นะเป็นญาณของพ่อแก่ฤาษีเป็นญาณของครูบาอาจารย์เป็นญาณของเกจิอาจารย์เป็นญาณของผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติศีลนะผู้มีปัญญามีองค์ความรู้เก่าแก่นะ นะเป็นพลังงานประมาณนี้เลยนะแล้วนำพาซึ่งอะไรแสงสว่าง นำมาซึ่งหนทางแห่งความสว่างนำมาซึ่งแสงนำทางสู่โชคดวงชะตาของตัวคุณเห็นไหมไปสู่ปัญญาญาณแห่งความรู้และความแตกฉานไปสู่ปัญญาแห่งการตื่นรู้ไปสู่ สิ่งที่ เส้นทางแห่งความสุขและความสำเร็จความสงบสุขเห็นไหมความสงบสุข นี่เป็นพลังงานที่ดีนะพลังงานของพ่อแก่ฤาษีพลังงานของครูบาอาจารย์อ่ะใบต่อไปเป็นพลังงานของอัศวินดาบ อัศวินดาบความรวดเร็ว เนาะอารมณ์ สายลมพลังงานธาตุลม อารมณ์สายลมเนาะความรวดเร็ว คือมันอาจจะเป็นพลังงานที่ว่าเนี่ย คุณกำลังจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง มาดั่งใจปรารถนา คุณจะได้ดั่งใจคุณจะสมหวังพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานแห่งพ่อแก่ฤาษีก็ดีพลังงานของพระแม่ก็ดีหรือพลังงานของใดๆก็ช่างที่คุณเคารพนับถืออยู่เนี่ยเห็นไหมท่านช่วยเหลือคุ้มครองคุณปกปักรักษาคุณบางคนมาในรูปแบบของ สิ่งที่คุ้มครองติดตัวคุณตลอดเลยนะบางคนแบบพกติดตัวตลอดไปนู่นมานี่ใช้เดินทางอะไรอย่างเนี้ยเขาก็ไปกับคุณตลอดเลยหรือคุณอาจจะพกเขาไปตลอดเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหเห็นไหม The Hierophant เป็นไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่เบื้องบนจริงๆ จริงๆมหาเทพ องค์พระ นะบางคนนับถือองค์พระนะพระนี่แหละพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละก็ได้นะหรือบางคนก็นับถือเป็นเทพเป็นเทวดาชั้นสูงเป็นมหาเทพคือหลายๆอย่างอ่ะนะหลายๆอย่างเลยบางคนเนี่ยมีหลายอย่างเลยที่บ้านเห็นไหมพลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานขององค์พระเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วพร้อมกระนั้นก็ยังคือแรงบุญแรงกุศลคุณงามความดีสิ่งที่คุณสร้างมาสิ่งที่คุณทำมาสิ่งที่คุณปฏิบัติมาเห็นไหมเป็นพลังงานของบุญกุศล คือมันเหมือนกับว่าติดตัวคุณมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะมาในรูปแบบของสิ่งต่างๆแล้วก็เป็นแรงบุญแรงกุศลของคุณด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นกุญแจนะเปรียบเสมือนตัวของคุณเนี่ยต้องแบบ คือไม่รู้แหละนะคือหลายๆคนที่พบคลิปเนี่ยต้องมีถ้าไม่ที่ตัวคุณพกเอาไว้ก็ต้องที่บ้านคุณต้องมีที่คุณแบบนับถืออาจจะเป็นพระเป็นหลวงพ่อเป็นเกจิอาจารย์หรืออาจจะเป็นแบบมหาเทพมหาเทวีหรือเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือว่าครูบาอาจารย์อะไรต่างๆที่พูดมาเห็นไหมไพ่พระขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะอ่ะในภาพเนี้ยคือถ้าเป็นแบบมหาเทพก็คือประมาณองค์ศิวะองค์นารายณ์องค์พระพรหมพระคเนศอะไรอย่างเนี้ยนะคือชั้นสูงเลยนะชั้นสูงเลยที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะแล้วเปรียบเสมือนเนี่ยปาฏิหาริย์สิ่งดีอะไรเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะแล้วตัวดวงของคุณเนี่ยเห็นไหมตัวดวงของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาแบบพร้อมกับความสุขพร้อมกับความ สุขุมนุ่มลึกพร้อมกับปัญญาญาณพร้อมกับเห็นไหมความคือเห็นไหมเจ็ดไม้เนี่ยท่านช่วยนะท่านช่วยปกป้อง ช่วยปกป้องช่วย เหมือนประทานพลังให้กับคุณนะให้คุณมีพละกำลังที่แบบ คือจะทำนู่นทำนี่อ่ะไม่ใช่มีพละกำลังที่จะแบบต่อ แบบชกต่อยอะไรอย่างนี้นะพละกำลังเหมือนว่าในการทำงานในการขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติ ภารกิจหน้าที่การงานประจำวันของคุณเนี่ยเหมือนท่านมอบความแข็งแกร่งให้กับคุณน่ะเห็นไหมมอบความเข้มแข็งให้กับคุณแล้วท่านน่ะปกป้องคุ้มครองท่านโปรเทคคุณตลอดนะเห็นไหมไพ่เจ็ดไม้อ่ะเจ็ดไม้ใบนี้จะเหมือนว่าคนเนี่ยเขาถือเห็นไหมเขายืนอยู่แล้วก็มีไม้ขึ้นมาข้างหลังเป็นอะไรเป็นสิงโตเป็นราชสีห์เหมือนกับว่าทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งคุณกล้าเผชิญคุณกล้าคุณพร้อมคุณแข็งแกร่งคือเหมือนว่าเหมือนท่านมอบพลังให้กับคุณมอบความแข็งแกร่งให้กับคุณมอบแบบ อะไรที่แบบพร้อมให้คุณสู้และลุยฟันฝ่าในการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณน่ะในการประกอบในการทำงานหรือรับภารกิจอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือท่านมอบสิ่งนี้ให้กับคุณนะเชื่อได้นะเชื่อได้เชื่อได้เลยนะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่ The Sun เห็นไหม กดหน่อยไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะในที่สุดก็ขึ้นมาในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนหลายๆคนเลย นะหลายๆคนรู้ตัวดีว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรอยู่นะหลายๆคนรู้ตัวดีเลยว่าในตัวเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์มีอะไรอยู่หลายๆคนรู้ตัวนะพลังงานของไพ่ The Sun ความเจิดจรัสชื่อเสียงเกียรติยศเห็นไหมคือความสำเร็จความสุขแสงสว่างเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นดวงของคนที่เห็นไหมสองถ้วยคือคนที่พร้อมที่จะมอบเรื่องราวดีๆให้กับผู้อื่นพร้อมที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแนะนำให้กับผู้อื่นเห็นไหมพลังงานของ The Hermit พลังงานของครูบาอาจารย์พลังงานของThe Hierophant นะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเนี่ยตัวของคุณเนี่ยหนึ่งเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้สองให้คำแนะนำคนอื่นได้สามเป็นหมอดูก็ได้เป็นแบบบางคนอยู่ในระบบที่แบบมันเหมือนประมาณว่าแนะนำ ช่วยเหลือหรือว่าช่วยแก้นู่นแก้นี่ให้กับคนอื่นก็ได้ไพ่ The Sun ชื่อเสียงเกียรติยศแสงสว่างความสุขความสำเร็จบางคนเนี่ยเป็นแสงนำทาง แนะนำชีวิตแนะนำการนำทางให้กับผู้อื่นเพื่อแบบให้ผู้อื่นได้พบกับแสงสว่างเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นให้คนอื่นได้เจอทางออกทางแก้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะไพ่ The Sun มันเป็นไพ่พลังงานที่ดีมันเป็นไพ่แห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังแล้วพลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่จัดเต็มนะ ถึงแม้ว่าตัวคุณก็ดีหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบางคนรู้ว่ามีองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันเป็นพลังงานที่เลิศนะเป็นพลังงานที่สูงสุดแล้วมันเป็นพลังงานที่เหมือนแบบเปี่ยมล้นไปด้วย แสงแห่งบุญแสงแห่งบารมีเปี่ยมล้นไปด้วยพลังอำนาจเปี่ยมล้นไปด้วยฐานดวงฐานบุญบารมีที่แบบค่อนข้างดีแล้วคุณกับท่านเนี่ย ตัวคุณก็ดีแล้วก็ตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณเนี่ยเหมือนแบบมันจูนพลังกันนะบวกพลังกันแล้วนะไพ่ The Sun ขึ้นมาตรงเนี้ยนะตามมาด้วยไพ่อะไรไพ่ Death เห็นไหมมันเหมือนกับว่าดวงของคุณเนี่ย คือรอดมาหลายครั้งแล้วนะ ใช่ไหมรอดมาหลายครั้งเจอเหตุการณ์หวุดหวิดมาหลายครั้งแล้วดวงของคุณเนี่ยประมาณนี้ จะตุยไม่ตุย จะล้มไม่ล้มคือมันเหมือนกับว่า คือมันลุกมาหลายครั้งแล้วอะมันล้มมาหลายครั้งมันก็ลุกมาหลายครั้งมันแบบจะตุยเย่มาหลายครั้งแล้วมันก็รอดมาหลายครั้งอะมันเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณเป็นแบบนี้ไหมคุณเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมหรือว่าก่อนหน้านี้พ่อแม่พี่น้องเคยเล่าให้ฟังไหมว่าคุณเคยแบบนู่นนี่นั่นอะไรบ่อยมากเลยแล้วคือมันรอดมาได้มันนู่นนี่นั่นประมาณนี้นะไพ่ Death ขึ้นมาไพ่ Death คืออะไรไพ่ Death คือ เนี่ยเห็นไหมไพ่ Death ในใบนี้นะอันนี้เป็นรูปของอาจจะเป็นเหมือนดวงวิญญาณและอีกใบอีกภาพหนึ่งเป็นนกฟีนิกซ์เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันมีการสิ้นสุดแล้วมีการกำเนิดเกิดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าในตัวของคุณเนี่ยมันมีทั้งสิ่งที่แบบ คือ เขาติดตัวคุณมาแน่นอนสำหรับสิ่งที่มองไม่เห็นนะแล้วนกฟีนิกซ์คือมันเหมือนว่านกฟีนิกซ์อะเคยได้ยินนกฟีนิกซ์ไหมคือถ้ามันถึงกำหนดถึงเวลามันจะสิ้นสุดตัวมันเองแล้วมันก็จะกำเนิดเกิดใหม่ณบัด now เดี๋ยวนั้นเลยประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการ transform มันเป็นการที่ว่า จบสิ้นพลังร้ายจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเหมือนการกำเนิดเกิดใหม่แล้วดวงชะตาของคุณเนี่ยมันเป็นดวงที่ประมาณนี้แหละจะตุยเย่ไม่ตุยเย่มันก็ฟื้นจะตุยเย่ไม่ตุยเย่มันก็ฟื้นอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย The Sun ขึ้นมาคู่กับ Death เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ว่าการฟื้นคืนชีพมันเป็นพลังงานที่ว่าคุณจะได้กลับ คืนสู่ศักยภาพแห่งสิ่งนั้นคุณจะได้กลับคืนสู่ จุดจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะประมาณนี้นะแล้วดวงของคุณเนี่ยมันเป็นดวงที่ ช่วยคนอื่นมาหลายครั้งแหละให้รอดตุย เชื่อไหมดวงของคุณเนี่ยนะหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณเนี่ยช่วยคุณให้รอดตุยแล้วดวงของคุณก็สามารถช่วยคนอื่นให้รอดตุยหลายครั้งแหละนะ อ่ะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของ6ดาบ6ดาบคืออะไร คือ มันเหมือนกับว่า สิ่งเนี้ย มันอยู่กับคุณมานาน แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยมานาน พอสมควรนะท่านบอกว่าคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณรอคอยคุณเจอปัญหาเจออุปสรรคใดๆท่านช่วยปัดเป่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วบอกเลยพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย ค่อนข้างเข้มแข็งค่อนข้างแบบเก่งกล้านะมีพร้อมด้วยอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์พร้อมด้วยบุญบารมีที่เปี่ยมล้นเห็นไหม โอ้ท้ายสำรับของคุณเป็นหกไม้เท้าความสุขความสำเร็จความสมหวังชีวิตที่สมบูรณ์แบบชีวิตที่จะมีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะพลังงานของ The Tower The Tower เห็นไหมคือเหมือนที่พูดเอาไว้หลายๆครั้งคุณรอดมาราวปาฏิหาริย์หลายๆครั้งคุณรอดดังแบบมีอะไรมาช่วย เห็นไหมคือนี้แหละเกิดจากบุญเกิดจากกุศลเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดจากคุณงามความดีเกิดจากอะไรที่คุณเคยสร้างเคยทำแล้วก็เกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นที่คุ้มครองคุณอยู่ด้วยคุณรอดมาหลายครั้งหลายรอบนะพลังงานของราชาไม้ ราชาไม้นะความสำเร็จ คือดวงของคุณชะตาของคุณเนี่ยเชื่อไหมว่าทำอะไรเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีเซนส์คุณเป็นคนมีของคุณเป็นคนที่หยิบจับทำอะไรเนี่ยคือมันจะโดดมันจะเด่นมันจะสำเร็จมันจะแบบมีคนเชื่อมีคนนับหน้าถือตามีคนให้ความไว้วางใจอ่ะเชื่อไหมไพ่คิงไม้เท้าเนี่ยคือไพ่แห่งความสำเร็จนะที่มันเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณตามมาด้วยอัศวินถ้วยข่าวดีเห็นไหมเร็วๆนี้เนี่ยคือแน่นอนคนที่พบคลิปเนี่ยถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะพลังงานไพ่เดอะซันขึ้นมาขนาดนี้พลังงานแห่งเทพเทวดาขึ้นมาสักขนาดนี้เนี่ยข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวคุณกับดวงคุณแน่นอนนะราชาเหรียญเห็นไหมการเงินความโชคดีความสำเร็จนะคือหนึ่ง เขา support เรื่องการเงิน นะมาในรูปแบบของการงานที่ประสบความสำเร็จมาในรูปแบบของผู้คนมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรเห็นไหมสองถ้วยมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอาแบบท่านประทานอะไรมาให้เนี่ยคือมันเหมือนกับว่าฟลุก ฟลุกฟลุกปาฏิหาริย์ไม่คาดคิดเนี่ยคือสิ่งที่ท่านให้นะไม่ได้ตั้งตัวไม่คาดไม่คิดว่าจะได้ไม่ได้หวังคือได้อะไรประมาณนี้นี่คือมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่คือเขาทำแบบเนี้ยบางคนนะแบบบางคนเชื่อไหมเคยขอพรเอาไว้แล้วลืมไปแล้วแบบไม่ได้คาดหวังแล้วคงไม่ได้แล้วแหละแล้วผ่านเวลาระยะเวลามาสักพักหนึ่งอยู่ดีมันได้อยู่ดีมันประสบความสำเร็จอยู่ดีมันเกิดขึ้นก็คือนะมันได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงจังหวะช่วงเวลาที่แบบเขารอไง รอจังหวะรอเวลาของเราอะไรประมาณเนี้ยนะมันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งไพ่ The Star ขึ้นมาเห็นไหมคุณจะสมหวังคุณเป็นชาวแสงนะไพ่ The Star ขึ้นมาประมาณนี้มันเหมือนประมาณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ปกป้องคุ้มครองตัวคุณเนี่ยเหมือนเขาพยายามบอกว่าเนี่ย คือคุณเนี่ย มาจากที่สูงมาจากเบื้องบนนะคือคุณเป็นคนของท่านนะ The Star คือชาวแสงนะ The Star คือดวงดาว The Star คือข้างบนดวงดาวท้องฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พรที่คุณขอจะสมหวังนะชื่อเสียงเกียรติยศคุณจะได้ความสำเร็จคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณจะได้ขอความรักก็จะได้แล้วบางคนจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะไพ่คิงเหรียญเนี่ยคือเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแล้วเข้ามาพร้อมกับ The Sun ตรงเนี้ยคือได้แบบฟลุกได้แบบปาฏิหาริย์ได้แบบไม่คาดคิดได้แบบไม่คาดหวังเห็นไหมแล้วคุณน่ะดวงคุณรอดจากวิกฤต รอดจากอะไรหลายๆอย่างดวงคือดวงคุณเป็นคนแคล้วคลาดเป็นคนที่รอด เห็นไหมมันเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเกิดจากบุญกุศลของคุณมันเกิดจากคุณงามความดีมันเกิดจากความอะไรต่างๆอ่ะเป็นส่วนประกอบมันก็เลยเป็นเกราะเห็นไหมเป็นเกราะคือไพ่เจ็ดดาบเห็นไหมเป็นเกราะที่คอยโปรเทคตัวคุณอยู่นะแล้วพร้อมด้วยพลังอันทรงอำนาจที่เกิดขึ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พลังงานคุณดีมากนะพลังงานคุณดีมากเชื่อได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คุณนับถืออยู่เนี่ยเนาะมีหลายรูปแบบที่พูดมาเมื่อต้นคลิปเนี่ยท่านคุ้มครองคุณจริงๆท่านอยู่กับคุณจริงๆแล้วคุณกำลังจะมีชีวิตที่ดีกำลังจะประสบความสำเร็จกำลังจะมีชื่อเสียงกำลังจะเป็นไปดังคำพยากรณ์ในวันนี้โอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา universe คุ้มครองทุกคนนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ